พอดีขับรถผ่านนะครับผมมองเห็น ก็เลยรีบจอดแล้วก็ถอยหลังมาโดยเร็วนะฮะเพื่อจะมาเก็บครับพี่น้อง นี่แหละครับผมลูกมั่งมีครับพี่น้อง โอ้โหสุกสกาวสีสดใสมาก แล้วก็ดกเต็มต้นเลยครับผม เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ กินได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกินนะครับผม เปรี้ยวๆหวานๆครับพี่น้อง อร่อยเลยครับผม อร่อยเลยฮะ โอ้โหนะครับดกมากครับพี่น้องดูสิครับ ดกมากๆ โอ้แล้วก็สวยงามมากครับพี่น้องนี่แหละฮะต้นมั่งมีที่เขานิยมล้อมกันครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาไปเพาะนะครับผม ดูไปดูมาก็เหมือนเม็ดกาแฟนะครับพี่น้องเนาะเวลาสุกนะครับสี คล้ายๆกันเลย นะครับ <laughs> นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้อง ไอ้ ลูกของต้น มั่งมี หรือคนอีสานเรียกต้นสมังนะฮะ กลายเป็นสมังมั่งมีไปนะครับคน ไม้ล้อมเขาเอาไปตั้งเป็นชื่อใหม่ จากสมังกลายเป็นมั่งมีมันคล้องจองกันนะครับ เด็ดเอาทั้งกิ่งไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไปเลยเดี๋ยวค่อยไปแยกอีกทีหนึ่ง นี่ผม เก็บใส่แล้ว ก็มาไว้ตรงนี้ใส่กระเป๋าไว้นะฮะ กระเป๋านี้ห้อยคอไว้นะฮะ <laughs> แล้วก็ เด็ดอย่างนี้เลย นี่ครับผม ได้เยอะเลยครับพี่น้อง <laughs> ห้อยคอไว้แล้วก็เด็ดเลยครับผม เด็ดเลยนี่แล้วก็ใส่นี่เลย พี่น้องดูสิครับ โอ้โห สวยมาก ลูกสุกสีสวยมาก แล้วก็รสชาติดีเลยครับ เปรี้ยวๆหวานๆ เป็นผลไม้ป่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้เยอะๆนะครับ แล้วก็เอาไปเพาะส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาแจกจ่ายนะฮะ แบ่งปันให้กับพี่น้องของเรานะครับผม คนที่สนใจอยากได้ไปเพาะนะฮะ ก็ติดต่อใน Facebook หินสร้างเครือบุตรได้นะครับ ชื่อช่องเดียวกับช่อง YouTube นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแจกอยู่ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ได้เยอะเลย โอเค เดี๋ยว ครับผม